สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีรายงานข่าวว่าทำเนียบขาวออกแถลงการเกี่ยวกับการเตรียมการให้การสนับสนุนด้านอาวุธแก่ยูเครนมูลค่า250ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าตีเป็นเงินไทยนั้นราว 8,500 ล้านบาทโดยจะรวมถึงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานกระสุนปืนใหญ่และขีปนาวุธต่อต้านรถถังเจฟเวลินความช่วยเหลือดังกล่าวเป็นรอบที่54นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2564 และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือการมอบการสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่ยูเครนครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายตามกรอบอำนาจปัจจุบันของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนและเรียกร้องสภาคองเกรสซึ่งมีพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากเร่งผ่านงบประมาณช่วยเหลือก้อนใหม่สำหรับยูเครนโดยเร็วที่สุดทั้งนี้สภาคองเกรสทั้งในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภามีกำหนดกลับสู่สมัยประชุมอีกครั้งในวันที่ 8 มกราคม 2567 อย่างไรก็ตามแกนนำพรรครีพับลิกันโดยเฉพาะปีกขวาจัดนั้นต้องการให้พรรคเดโมแครตเห็นชอบการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมและการบัญญัติกฎหมายที่เข้มงวดกว่านี้เพื่อแก้ไขวิกฤตผู้อพยพผิดกฎหมายบริเวณชายแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก ความเคลื่อนไหวนี้จึงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นฝั่งของยูเครนก็ออกมายอมรับว่าเวลานี้ไม่มีเงินเดือนสำหรับจ่ายค่าราชการอีกต่อไปนะครับจะต้องรองบประมาณจากสหรัฐอเมริกาแต่ว่าการช่วยเหลือครั้งนี้งบประมาณที่ช่วยนั้นเป็นเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช่งบประมาณเงินสนับสนุนแต่อย่างใดดังนั้นค่าราชการของยูเครนก็ยังคงขาดแคลนเงินทุนหรือว่าขาดแคลนเงินเดือนนะครับที่จะได้รับในเดือนมกราคมอยู่ต่อไปนะครับซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าโอกาสที่ข้าราชการของยูเครนนั้นจะได้เงินเดือนก็คือปลายเดือนมีนาคมซึ่งต้องรองบประมาณหากว่าสหภาพยุโรปนั้นผ่านงบประมาณให้ได้นะครับในขณะที่ทางด้านความเคลื่อนไหวของมาเรีย ซาคาโรวานะครับซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ออกแถลงนะครับว่าเวลานี้รัสเซียนั้นจะตอบโต้เกาหลีใต้จากการขยายรายการสินค้าที่ห้ามส่งออกไปยังรัสเซียหากไม่ได้รับการอนุญาตเป็นพิเศษเพิ่ม 682 รายการมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2567 ทำให้สินค้าที่ถูกควบคุมส่งออกไปรัสเซียเนื่องจากเกรงว่าอาจนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารรวมทั้งหมด 1,159 รายการมาเรีย ซาคาโรวานั้นบอกว่าเกาหลีใต้ทำตามคำสั่งของสหรัฐมาตรการดังกล่าวมีแต่จะทำลายเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของเกาหลีใต้เองนอกจากนี้เธอยังบอกว่าญี่ปุ่นเองนั้นก็จะต้องโดนมาตรการเช่นเดียวกันหลังจากที่จะมีการจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตนั้นให้กับยูเครนส่งผลร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนั้นเสื่อมถอยลงนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์นั้นจะทุเลาเบาบางลงหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ